สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมส่งมอบรถนะครับ คันนี้จะเป็น GLC 300e Coupe นะครับ คันนี้ถ้าเป็น รหัส 300e ก็คือจะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ อันนี้ก็วิ่งไฟฟ้าได้ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ก็เหมาะกับการใช้ในเมืองนะครับ ที่ลูกค้าเดินทางไม่ได้ไกลมากนะครับ แทบจะเป็นรถไฟฟ้าได้เลย สมมุติเราไปทำงานสัก 20 กว่ากิโลอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ขับด้วยไฟฟ้าได้เลย ไปถึงที่ทำงานก็ชาร์จ ตอนเย็นก็ขับกลับก็เป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับ หรือจะเดินทางไกลนะครับสำหรับ GLC ที่เป็น Plug-in เนี่ยเราก็สามารถเดินทางไกลได้นะครับ ก็คือใช้เป็นไฟฟ้า พอไฟฟ้าหมดก็เปลี่ยนเป็นน้ำมัน แล้วก็รถก็จะเปลี่ยนเป็นระบบไฮบริดนะครับ ก็คือขับไปชาร์จไปเบรกไปชาร์จไปก็ใช้ไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนรถไฮบริดทั่วไปนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับ จะเป็นรถไฟฟ้า 100% ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สะดวกมากสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเตรียมรถนะครับ เตรียมรถเพื่อจะส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวเล็ก ๆ ให้ดูนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้สัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชื่นชอบอะไรกับรถรุ่นนี้ เหตุผลอะไรที่เลือกเป็น GLC 300e นะครับ แล้วก็เหตุผลอะไรที่เลือกซื้อกับอำนาจนะครับ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าเลยนะครับ นี่ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-beam นะครับ แล้วก็ชุด กันชนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบ AMG นะครับ จะเป็น มีโครเมียมด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเลยนะครับ แล้วก็ ตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมีครีบนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็น diamond grille นะครับเนี่ยเวลาโดนแดดนะครับ ก็จะสะท้อน เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ อันนี้เท่มากๆนะครับ เมื่อก่อนแม็กอันนี้จะอยู่ในพวก 43 นะครับ อันนี้ก็มาใส่ใน GLC 300 ด้วยนะครับ ก็จะเป็น แม็กที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ขนาดของยางนะครับ ก็จะอยู่ที่ 24 ด้านหน้านะครับ 255/45 นะครับ R20 นะครับผม รุ่นนี้จะมีกล้องรอบคันด้วย กุญแจ Keyless Go นะครับ คันนี้รถสีเทาก็จะได้ภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะดำเดินด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ตัวตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังคาก็จะมีซันรูฟด้วยนะครับ ล้อหลังนะครับก็จะขนาด 20 เท่ากันนะครับ แต่ว่ายางล้อหลังนะครับ จะเป็นขนาด 285/40 นะครับ เต็มซุ้มสวยๆเลยนะครับ ส่วนของท้ายรถถ้าเป็น GLC Coupe ก็ จะ slope ลงแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือการชาร์จแบตนะครับ อันนี้ผมชาร์จแบตไว้ให้ลูกค้านะครับ นี่ก็เสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับนี่ อันนี้ใช้ปลั๊กเดียวกันกับตรงทีวีเลยนะครับก็คือขอให้เป็นไฟบ้านที่มีสายดินครับก็ใช้ได้เลยครับ นี่ก็เป็น ตัวรถคร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่า ชอบอะไรนะครับในรถรุ่นนี้นะครับถึงเลือกเป็น GLC 300 Coupe นะครับ ก็ฝากถึงทีมงาน ไปยังซื้อเลย
อ๋อได้เลยได้เลยแฟนคลับพี่อำนาจนะคะต้องบอกแฟนคลับใครที่เป็นแฟนคลับคุณอำนาจนะคะโดยเฉพาะผอทีมงานพี่เองเนี่ยหลายคนเลยเขามาพูดเนาะจนเราบอกเฮ้ยเธอไปรู้จักเขาได้ยังไงแล้วเธอรู้ยังว่าพี่จะออกรถวันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกรู้จักเซลล์ไม่ได้รู้จักแม่รู้จักเซลล์ก็เลยบอกว่าเออแนะนำค่ะเดี๋ยวยังไงก็มีทีมงานมาออกที่นี่แน่นอน
ครับ ครับ นี่ก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยผมได้เยอะเลย
เอออุ้ยเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับคุณอำนาจ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับส่งมอบดวงดาวเอาออกไปโลดแล่นบนท้องถนนนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ถ้ามีรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากจะมา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ที่ผมก็มีรับซื้อด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ